วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะจากที่นักเรียนทราบมาแล้วว่าเป็นทฤษฎีบทที่ ว่าถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของรูปความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าครูกำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ดังรูปนะคะ เราก็จะได้ว่าโดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเขาจะได้ความสัมพันธ์ของ ABC เป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ หรือว่าเราจะกล่าวได้ว่ากำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือด้านที่ยาว c เนี่ยจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนั่นก็คือผลบวกของ เจ้า b กำลังสองบวกกับ a กำลังสองค่ะ นั่นก็คือจะได้ความสัมพันธ์ของ ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูจะ ลองวาดรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะคะ ครูก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่รูปก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้า และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาลองพิจารณารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง3รูปกันนะคะ พิจารณาทีละรูปนะคะ ดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงเนี่ยมาจากด้านที่แต่ละด้านนะคะยาว A ค่ะ แล้วก็สูตรของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมคะ แสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยจะเท่ากับ A กำลังสองในทำนองเดียวกันนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าก็จะเท่ากับ B กำลังสองและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนะคะ ก็จะเท่ากับ C กำลังสองก็จากเมื่อกี้นะคะ ความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแสดงว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเราจะสามารถกล่าวได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือพื้นที่สีเหลืองค่ะ จะเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก ในที่นี้ก็คือเขาบอกว่าพื้นที่สีเหลืองเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่สีฟ้าบวกกับพื้นที่สีแดง ทีนี้เนี่ยเราจะเชื่อได้ไหมคะว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเป็นจริง วันนี้นะคะครูก็เลยจะมาพิสูจน์ว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเป็นจริงนะคะ วิธีการของครูก็คือครูจะ แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสีแดง รวมกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองค่ะ นั่นก็คือครูจะนะคะ นำรูปสี่เหลี่ยมสีแดงรวมกับรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าค่ะครูทำยังไงก็ได้นะคะแล้วก็นำไปทาบบนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองถ้าครูสามารถนำสองรูปนี้นะคะสองรูปนี้ไปทาบบนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองได้พอดีนั่นหมายความว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นจริงค่ะวิธีการของครูนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยครูจะพิจารณารูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าก่อนค่ะครูจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าออกเป็น3ส่วน ในการแบ่งก็คือครูจะนำรูปสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยไปทาบที่มุมใดมุมหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าในที่นี้ครูก็จะทาบที่มุมล่างซ้ายนะคะจากนั้นครูก็จะขีดเส้นแบบนี้ค่ะ หลังจากขีดเส้นแล้วนะคะได้แบบนี้ครูก็จะทำการตัดรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าออกเป็น3ส่วนแบบนี้ทีนี้ครูให้นักเรียนสังเกต เราจะสังเกตเห็นว่า ส่วนนี้เมื่อกี้ก็คือเป็นส่วนที่เราส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่เรานำรูปสี่เหลี่ยมสีแดงมาทาบถูกไหมคะแสดงว่าส่วนนี้จะมีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมสีแดงอ่ะฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่เราขีดเส้นลงไปเนี่ยเราจะได้ว่าส่วนนี้ กับส่วนนี้เนี่ยจะมีพื้นที่เท่ากันนั่นแสดงว่าส่วนนี้ กับส่วนนี้จะเท่ากันโอเคทีนี้รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จากนั้นค่ะเรามาพิจารณารูปสี่เหลี่ยมสีแดงค่ะ มาดูรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะครูจะนำรูปสี่เหลี่ยมสีแดง ไปต่อกับรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้ารูปนี้ค่ะจะได้แบบนี้ ให้นักเรียนสังเกตเมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ส่วนตรงนี้นะคะ พื้นที่ครูจะทำ สัญลักษณ์ไว้พื้นที่ส่วนตรงนี้กับพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ที่เท่ากันแล้วก็พื้นที่ส่วนตรงนี้ กับส่วนตรงนี้เท่ากันเรานำพื้นที่ ส่วนตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วแสดงว่ารูปนี้นะคะรูปนี้ที่ครู ทำกรอบสีเหลืองไว้กับรูปนี้ จะมีพื้นที่เท่ากันค่ะ หลังจากที่เราทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าแล้วก็นำรูปสี่เหลี่ยมสีแดงมาต่อกับส่วนของรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะตอนนี้นะคะเราก็ จะได้รูปสี่เหลี่ยมสีแดงกับรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยเป็น3ส่วนแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะครูให้นักเรียนนะคะพิจารณารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้กับรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม2รูปที่มีพื้นที่เท่ากันค่ะ ครูจะนำรูปสี่เหลี่ยม2รูปนี้นะคะมาแบ่งออกเป็นรูปละ2ส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมแบบนี้นะคะตามแนวเส้นประจากนั้นครูก็จะทำการตัดรูปสี่เหลี่ยม ทั้ง2รูปแล้วเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมใหม่4รูปนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะคะ เรามีชิ้นส่วนอยู่ 5 ชิ้นส่วน 5 ชิ้นส่วนนี้นะคะ มาจากการแบ่งและก็การต่อกันนะคะของรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้ากับรูปสี่เหลี่ยมสีแดง ซึ่งครูจะแสดงว่า 5 ชิ้นส่วนนี้นะคะ จะสามารถนำมาแปะนำมาทาบบนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลือง แล้วก็สามารถทาบกันได้สนิทค่ะ หลังจากนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ ว่าครูจะนำ5ภาพด้านบนเนี่ยมาทาบบนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองได้ยังไงนะคะ เรามาดูภาพแรกหน่อยค่ะรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ครูก็จะพลิกนิดนึง โอเค แล้วก็เรามาวางตรงส่วนนี้ รูปสามเหลี่ยมรูปที่2ครูก็จะทำการพลิก แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำมาวาง สามเหลี่ยมรูปที่3นี้ สามเหลี่ยมรูปที่4เราก็จะทำการพลิกนี้แล้วก็นำมาวาง สุดท้ายรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้ารูปเล็กนะคะ เราก็จะนำมาวางตรงกลางแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าและรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ เมื่อเรานำมารวมกัน เราก็สามารถนำไปทาบบนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองได้พอดี นั่นหมายความว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นจริงนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ของรูปสีเหลืองเนี่ยจะเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสีฟ้ากับรูปสีแดง ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ โอเค